สวัสดีค่ะ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ จะมาดูดวงวันเกิดของนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ จะรู้แค่ วันเดือนปีเกิดนะคะ ซึ่งไม่รู้เวลาตกฟากและก็ จังหวัดที่เขาเกิดนะคะ หรือว่าประเทศที่ประเทศที่เขาเกิดแต่ ที่รู้มาก็คือเป็นสหรัฐอเมริกานะคะ แต่ว่า เราไม่มั่นใจว่าเกิดเมืองอะไรนะคะ เพราะว่าสหรัฐมันใหญ่มาก แล้วก็อีกอย่างไม่รู้ไม่เลยไม่รู้เวลาตกฟาก ทีนี้เราจะดูดวงดาวจาก จากดาวอาทิตย์นะคะ แล้วก็ทักษะ ซึ่งอาจจะเป็นการพยากรณ์ได้คร่าวๆเท่านั้นนะคะ ซึ่งดวงของนายกรัฐมนตรีนะคะ ซึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีนะคะ หยุด ศาลสั่งนะคะ ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่เนื่องจากคลิปของฮุนเซนนะคะ ทีนี้ดวงนายกรัฐมนตรีเนี่ยคะดาวอาทิตย์เขาอยู่ในลัคนาราศีสิงห์นะคะ เพราะว่าเขาเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นะคะ ซึ่ง หลังวันเกิดเขาอันนี้จะเป็นดวงนะคะ เป็นดวง เป็นดวง ถ้าเป็น ถ้าเป็นดวงดาวที่อยู่รอบ รอบข้างในเนี่ยรอบเนี้ยค่ะ ที่เป็นตัวสีแดงนะจะเป็นดาวจรนะคะ ซึ่งอันนี้จะอยู่หลังวันเกิดเขาเนาะ ทักษะจะอยู่หลังวันเกิดเขา ซึ่งจะทำให้ดาว เสาร์ของเขานะคะ หลังวันเกิดเขาเนี่ยเป็นกาลากินีจรนะคะ ที่เป็นสีคือดาวอาทิตย์นะคะ คือตัวเขาก็คือดาวอาทิตย์เป็นเป็นสีเนี่ย ก็จะช่วยเรื่องอ่าเราไม่รู้ว่าช่วยเรื่องอะไร เพราะเราไม่สามารถวางลัคนาได้ พอไม่วางลัคนา วางลัคนาไม่ได้เราวางเรือนไม่ได้ แต่ว่า ดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้เป็นเกษตรบดีนะคะ ซึ่งเขามีภาวะการเป็นผู้นำอยู่แล้วนะคะ หรือว่า อาจจะเป็นดาวอาทิตย์ตรงนี้อาจจะเกี่ยวกับเรื่องอื่นก็ได้นะคะ แต่ดาวอาทิตย์เนี่ยในพื้นดวงของโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเขาหมายถึงพวก ตำแหน่งนะคะยศตำแหน่งภาวะผู้นำนะคะ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเขาดาวอาทิตย์เนี่ยเขามีดาว พฤหัสกับ จันทร์ในพื้นดวงอะนะคะ เขาเล็งกันอยู่นะคะ ซึ่งดาวพฤหัสเนี่ยอยู่ในราหู เราไม่รู้ลัคนาเราไม่รู้เขาเรียกนวังจักรที่ชัดเจน เพราะอันนี้เป็นแค่ ในวงของราศีจักรเราก็วางลัคนาไม่ได้นะคะ แต่จะรู้ว่าดาวมันอยู่ราศีไหน ก็อ่านจากดาวราศีเอานะคะ ซึ่งดาวพฤหัสอยู่ในเรือนราหูเนี่ยเขาเรียก โจรนะคะครูอยู่ในเรือนโจรนะคะ ก็จะมีเรื่องลุ่มหลงอยู่นะคะ ซึ่งอาจจะขาดความยับยั้งชั่งใจอยู่บ้างนะคะ แล้วก็แต่ว่าราหูเนี่ยเขาก็อยู่ใน เรือนพฤหัสเนาะที่จริงมันเป็นการแลกเรือนนะคะ ซึ่งทำให้ตรงเนี้ยเขามีผู้ใหญ่ที่ให้การสนับสนุนเขาเรียกให้การสนับสนุนเขาอยู่นะคะ จริงๆอังคารเขาก็อยู่ในเรือนพฤหัสเนาะ อืมจริงๆก็ จริงๆลักษณะเขาอะควรจะมีเหตุมีผลเนาะแต่เราก็ ไม่แน่ใจเพราะว่าเราไม่บอกแล้วว่าไม่รู้ลัคนานะคะแต่เราดูได้ตรงที่ว่า ดาวอาทิตย์เป็นดาวตำแหน่ง ตำแหน่งหน้าที่การงานคือดาวหนึ่งที่เรียกว่าดาวตำแหน่งนะคะ ซึ่งณปัจจุบันนะคะมีราหู มีราหูเขาเล็งอยู่ คือราหูนะคะคือดาวจรเนี่ย ราหูคือเลขแปดนะคะเขาเล็งอยู่มันทำให้การ ดาวคู่นี้เขาเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนโยกย้ายและเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเสาร์เขาจะพักนะคะในในโหราศาสตร์ไทยเขาจะพักแล้วก็ กลับมา ออยู่ คือคือถอยหลังกลับมาอยู่ในราศีกุมตอนแรกอยู่ในอยู่ในเรือนราศี เขาเรียกอยู่ในเรือนราศีเม มีนนะคะซึ่งกุมกับ ราหูอยู่จริงๆแล้วนะคะ แต่ว่าเสาร์ณปัจจุบันเนี่ยเนี่ยเสาร์ณปัจจุบันที่ยิงดูอยู่เนี่ยนะคะคือ จะอยู่อย่างนี้เขาก็จะเล็งดาวศุกร์อยู่เขามีความทุกข์นะคะแต่ทุกเรื่องอะไรไม่รู้แต่น่าจะทุกเรื่องการงานนะคะทุกเรื่องการงานทุกเรื่องการเงินหรือทุกเพราะตอนนี้เขาก็ทุกข์แหละถ้าดูจากลักษณะการสถานการณ์ข่าวนะคะแล้วก็อย่างนั้นเขาก็ เดินหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะซึ่งทุกข์เขาก็มีความทุกข์ใจอยู่นะคะ อืมแต่เดี๋ยวเนี่ยเขาบอกว่าดาวเสาร์เนี่ย เขาจะ อ่า เขาจะมาเขาจะถอยหลัง มากลุ่มกับราหู แต่อย่าลืมว่าเสาร์เขาเป็นกาลากินีจรหลังวันเกิดนะคะ ซึ่ง จริงๆมันผูกดวงไม่ได้เนาะเราไม่รู้ว่าองศาตากลางเขา เท่าไหร่ นะคะแต่เสาร์ตรงเนี้ยเป็นกาลากินีแล้วพักแล้วก็เขาเรียกว่าพัก อืมพักแล้วก็อันนี้ด้วย เป็นกาลากินีด้วยอ่ะเออแล้วก็เล็งอาทิตย์นะคะแล้วก็อาทิตย์แล้วก็ราหูเขาเล็งอาทิตย์อยู่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเสาร์มาด้วยแล้วเป็นกาลากินีด้วยนะคะทับอาทิตย์ ทับอาทิตย์ทับจันทร์นะคะทับอาทิตย์ก็ไม่ดีไอ้ไม่อ่าเสาร์ทับอ่าเขาเรียกเสาร์ทับอังคาร อ่าไม่ใช่ขอโทษเสาร์ทับพฤหัสนะคะคือเลขห้านะคะมันเป็นการมันเป็นการเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงเป็นการปฏิวัตินะคะแล้วก็เสาร์ทับจันทร์เนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็มีเสาร์ทับจันทร์อยู่แล้วมันเป็นการพลัดพรากนะคะแต่แต่ตอนนั้นน่ะ ช่วงที่เสาร์เขาทับจันทร์น่ะ เสาร์น่าจะยังเดินดีอยู่แล้วก็ทักษะน่าจะยังดีอยู่นะคะซึ่ง เสาร์ทับจันทร์มันไม่ค่อยดีนะคะมันเป็นการพลัดพรากแล้วการ ทุกข์พอสมควรนะคะเป็นกาลีด้วยนะคะแล้วก็พักด้วยมันจะซ้ำตรงนี้แล้วก็เล็งกับอาทิตย์นะคะ ซึ่งถ้าเล็งกับอาทิตย์อย่างเงี้ย ดูดาวอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ตกจากตำแหน่งนะคะ ตกเขาบอกตกจากตำแหน่งซึ่งมันมีความทุกข์เรื่องตำแหน่งหรือมีการมีการโยกย้ายมีการ เสา ทับจันทร์เนี่ยมันมันมันไปไม่ได้อะเสาทับจันทร์อะมันมีการพลัดพรากนะคะตรงนี้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่า อาจจะ ไม่หลังวันเกิดด้วยซ้ำอาจจะเกิดก่อนวันเกิดด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าก่อนทักษะเปลี่ยนด้วยซ้ำนะคะที่ที่จะมีผลนะคะเพราะว่าหญิงก็เคยทำนายไปแล้วในดวงเมืองเนาะแต่ว่าจะไปอยู่อยู่อยู่ท้ายๆคลิปนะคะว่าเขาจะมีเรื่องเอ่อ ตำแหน่งตำแหน่งหรือตกจากตำแหน่งประมาณสิงหา นะคะซึ่งอันนี้เราเรามาดู เราดูว่ามันมันชัดเจนไหมนะคะ ซึ่งพอ เดี๋ยวพอ เสาเนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้หลายเดือนอยู่นะคะแล้วก็พักแล้วก็หมุนนะคะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยมัน มีปัญหาเยอะนะคะแล้วก็อาทิตย์เนี่ย มันมันมีอาทิตย์กับพุธเนี่ย เข้าด้วยแล้วก็เหมือนมันมีการซ้ำอะนะคะมันเป็นการซ้ำแม้ว่าเสาเขาเดี๋ยวเสาเขาจะเดินกลับไปอยู่ ราศีมีนแต่ว่าก็แรงแรงศุกร์นะคะซึ่งเขาก็จะดูเหมือนมีความทุกข์ใจ สองสามปีนี้เขาก็เขาก็จะไม่ค่อยมีความสบายใจนะคะแต่เขาก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเนาะอะไรอย่างเงี้ย เรื่องผลประโยชน์หรือเรื่องโชคลาภต่างๆเขาก็จะมีเข้ามานะคะแต่แน่นอนค่ะว่า พฤหัสเป็นประนะคะพฤหัสเป็นประผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือไม่เต็มที่นะคะก่อนหน้านี้ที่ก่อนหน้าที่พฤหัสยังไม่เป็นประพฤหัสย้ายมาเป็นประตอนวันที่วันที่สิบสามพฤษภา ไม่ใช่วันที่ จำจำวันที่ห้าหรือวันที่สิบสามพฤษภานี่แหละนะคะที่พฤหัสเขาย้ายมาเป็นประนะคะเพราะก่อนหน้านี้พฤหัสเขาอยู่ใน อ่าเป็นอยู่ในเรือนศุกร์อยู่ในเรือนศุกร์อยู่ในเรือนราศีพฤษภนะคะซึ่งพฤหัสก็มีมาตรฐานที่ดีอยู่พอพฤหัสมาเป็นประเนี่ย แต่จริงๆมันทับเกตเนาะก็อาจจะมี ผู้ใหญ่ที่ให้การช่วยเหลืออยู่นะคะแต่ว่าให้ช่วยให้การช่วยเหลือไม่เต็มที่นะคะ อืมเสากุมมฤตยู ในพื้นดวงมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่เราไม่รู้ว่าไม่ดีเรื่องอะไรเพราะเราตั้งเรือนไม่ได้นะคะก็ดูแค่นี้ดูประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูดวงอีกดวงหนึ่งนะคะซึ่งดวงเนี้ย สามารถตั้งลัคนาได้แล้วก็สามารถดูลัคนาคร่าวๆได้นะคะก็เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีนะคะเกิดวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยเก้าสิบสองนะคะ สองพัน ขอโทษทีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองพูดผิดอีกแหละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นะคะ ซึ่ง คนนี้นะคะเขาจะเป็นลัคนาราศีกันนะคะซึ่งหมอดูเขาเรียกหมอดูโหราศาสตร์ทั่วไปอาจารย์ทั่วไปเขาก็จะตั้งให้ตรงลัคนาราศีกันหญิงก็เลยตั้งลัคนาเขาได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก็ไม่รู้เวลาเกิดของเขาชัดเจนหรอกค่ะแต่ว่าก็รู้ว่าเออน่าจะเกิดประมาณนี้ถ้าเป็นลัคนาราศีกันนะคะแล้วก็เขาก็เกิดเชียงใหม่สันกำแพงนะคะ ทีนี้เขาในพื้นดวงเขาอ่ะเขาจะมีเรื่องการทุกข์อยู่แล้วเรื่องต่างประเทศนะคะเรื่องต่างประเทศเรื่องการเงินนะคะเขาจะมีเรื่องเอ่อเรื่องผู้ใหญ่อยู่แล้วในพื้นดวงเขานะคะ ดวงเขาเนี่ยนะคะในในพื้นดวงอะนะคะอันนี้จะเป็นราศีจักรนะคะ แล้วก็ข้างตรงรอบๆนี้เป็นดาวจรนะคะในพื้นดวงเขาเขาเป็นดวงตุ๊กตาลำลุกเขาเรียกครูรุสุริยา คุรุสุริยะคุรุสุริยะ ค่ะก็คือมีมีพฤหัสนะคะมี อาทิตย์มีจันทร์นะคะอยู่ใน ราศีทวารราศีทวารก็จะมีราศีกรกฎ ราศี เมษราศีมังกรและราศีตุลนะคะ พฤหัสเขาอยู่ในเรือนในราศีมังกรแล้วก็ อาทิตย์กับจันทร์เขาอยู่ในเรือนลาภะนะคะที่ค่ะที่ทำให้เขามีความร่ำรวยนะคะ อาทิตย์อาทิตย์อาจารย์เป็นเกษตรอาทิตย์เป็นมหาจักรพุธนะคะมันอยู่ตรงเนี้ยดาวเขาเรียกดาว ที่จริงสองหนึ่งสองสี่ห้าแล้วก็ ที่จริงมีหกอีกตัวหนึ่งนะคะถ้าอยู่รวมรวมกันอ่ะอันนี้ไม่ครบนะถ้ามีหกถึงเนี่ยก็เขาเรียกเป็นดาวเศรษฐีนะคะแต่ว่า เราต้องมาดูนวางเขาด้วยนะคะนวางเขาเนี่ยการเงินเขาเป็นเกษตรบดีอยู่กับ อยู่กับเกตนะคะเขาเรียกว่าเกษตรบดีมันก็มั่นคงอยู่แล้วเนาะการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในพื้นดวงเดิมเขานะคะ อาทิตย์เป็นอุตสาหะไม่ใช่ไม่ใช่อาทิตย์ขอโทษศุกร์นะคะเป็น อุตสาหะนะคะอุตสาหะคือความขยันขันแข็งการค้าขายหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะชอบการค้าหรือว่าอะไร แล้วก็ศุกร์อยู่กับเกตเนี่ย แน่นอนค่ะเขามีความมั่นคงมีความร่ำรวยนะคะเพราะว่าศุกร์กับศุกร์กับเกตเนี่ยมันทำให้มี เยอะ กว่าเกตมันเป็นตัวอยู่เป็นตัวกระตุ้นทำให้มีความเยอะมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในพื้นดวงอาทิตย์เนี่ยเขาก็กุมลัคนาด้วยเมื่อกี้ไม่รู้ว่าตนุเศษยังไง อ่ะเอาคร่าวๆนะคะแต่พฤหัสเขาเป็นประเนาะ ในพื้นดวงเขาดาวจันทร์เป็นนิจนะคะพฤหัสอยู่ในเรือนราหูนะคะมีความลุ่มหลงนะคะ มีความลุ่มหลงเพราะว่า ครูอยู่ในเรือนราหูนะคะแล้วก็ดาวจันทร์เป็นนิจดาวจันทร์ได้มาตรฐานไม่ดีใน นว่างนะคะ ก็ ก็ตามนั้นนะคะ <laughs> ก็ตามนั้นเลย เขาเป็นดวงพินทุบาทนะ แม้ว่าเขาจะเป็นดวงที่ดวงพิเศษ แต่ว่าเขาก็ยังมีพินทุบาทคือราหูเล็งลัคนามีความ ราหูเล็งลัคนาคือหย่าร้างนะคะ หย่าร้างแต่ก็ยังอยู่ด้วยกันแหละ เพราะราหูเป็น โคตนะนวางอยู่ใน เอ่อ อยู่ในนวาง ราหูอยู่ที่เดิมนะคะ แต่ว่าเล็ง เขาเรียกเล็งอาทิตย์อยู่ด้วย มีการยกย้ายแต่ว่า มันก็ยังช่วยฟื้นได้เรื่องคู่ครองนะคะ จันเป็นนิดอ่ะ อืม มารุตยูอยู่บุตตะนะคะ มฤตยูอยู่ปุตตะในนวาง แต่ดาวพฤหัสเป็นปะอยู่ปุตตะ เอ่อ เสา เสาอยู่ศุกร์อยู่กัมมะ อืม จริงๆแล้วนะคะ เขาก็เป็นคนที่มีลูกน้องบริวารที่เยอะอยู่นะคะ เพราะว่า อืม มฤตยูนี้จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้นะคะ ก็ มาดูพื้น มาดูเสากับ พฤหัสกลับมาที่เดิมในตรียาง เอ่อ ดาวพุธเป็นตนุเศษนะคะ ตนุ อ่ะ ดาวพุธเป็นตนุเศษ ทีนี้เขาเนี่ย เขาจะคิดแต่เรื่องผลประโยชน์นะคะ เรื่องผลประโยชน์ แล้วก็ พอแต่ช่วงบั้นปลายเนี่ย มันมี มันมีดาว ดาว เขาเรียกดาว ดาวพุธกุมกับราหู แล้วก็มีดาวจันทร์ ช่างพูดช่างเจรจานะคะ แล้วก็ เป็นคน มีทักษะในการพูดจาอยู่นะคะ แต่บางทีก็มีการพูดจา แรงอยู่ พูดจาแรงอยู่นะคะ แล้วก็ คิดถึงผลประโยชน์ คิดถึงสังคมนะคะ คิดถึง มันมีลาภะมากลุ่มอะ แล้วก็ราหูเป็น มีศัตรูคู่แข่ง เออ มัน คือมันกุมกับราหูอะ จะบอกว่ากุมกับราหู พุธกุมราหูมันเป็นดาว คอดโกงไง เออ เนาะ ไม่ดาวคอดโกงแล้วเนี่ย มีความทุกข์อยู่ในใจด้วยอะนะคะ เอ่อ แต่บั้นปลายเนี่ย เขาก็โดนเยอะเหมือนกันนะ เพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง ก็เอาเขาเยอะเหมือนกัน นี่เขาก็อยู่ในช่วงบั้นปลายแล้วนะ นะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่า ณ ปัจจุบันเนี่ย เอ่อ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองสี่เก้าสอง เนี่ย คือเลยมันเกิดเขามาแล้ว ทักษะมันจะเปลี่ยนเนาะ ทีนี้ ณ ปัจจุบันเนี่ย เขาก็ ก่อนหน้านี้เขาก็มีความทุกข์อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเสามันเล็งแต่ แล้วก็เสาเนี่ยณปัจจุบันเนี่ย เสาเขาเดิน เล็งลัคนาอยู่ เสาเดินเล็งลัคนามันมีเรื่องต่างๆเข้ามาเยอะอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเจ้าเรือนบุตตะนะคะบางทีก็วุ่นวายเกี่ยวกับบริวารแล้วก็เหนื่อยเรื่องบริวารบางทีก็เจอบริวารนี่แหละนะคะที่จะ ไม่ค่อยโอเคเขาแต่ก่อนหน้านี้รู้สึกว่าเสาเขาเป็นกาลากินีเนาะหลังก่อนวันเกิดอะน่าจะสร้างความเดือดร้อนให้เขาพอสมควรนะคะบริวารบุตรบริวารบุตรด้วยอ่ะอ่ะก็น่ะก็ตามข่าวเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นกาลากินีด้วยไงเนาะ เพราะว่าเสาเขาเล็งตั้งแต่พฤษภาคม นะคะ ก็ เรื่องต่างๆมันเริ่มประทุ ที่จริงประทุมานานแล้วแต่ว่าก่อนที่ คือเสาอ่ะมันอยู่อาริถูกไหมก่อนก่อนที่พฤษภาคมอ่ะ คือมันอยู่ตรงมันมีผลกับเพราะมันจะเดินเข้าปัตตานีแล้วมันก็มีผลแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเสาเขาเดิน เขาเดินย้อนมา เขาเดินกลับมาอยู่อริบุตตะอริแต่อยู่กับราหูราหูก็เป็นเจ้าเรือนอริเป็นเกษตรบดี อันนี้ก็จะบอกว่าดีไหม ผลถ้าเรื่องผลประโยชน์ ที่เกี่ยวกับ อืม เขาเรียกมันอริอะผลประโยชน์กับศัตรูเนี่ยอาจจะตกลงกันได้นะหรือว่ามีการขัดผลประโยชน์กับ ศัตรูแล้วมันพักมันมุนอะมัน เอ่อแล้วก็คู่ค้าคู่ศัตรูดีกว่าคู่ศัตรูหรือว่า มันมันลูกน้องก็ไม่ค่อยโอเคเพราะมันพักมันมุนเนาะแล้วเข้ามาอยู่ในเรือนอริสร้างปัญหาให้แล้วก็ เจ้าเรือนอริก็เป็นเกษตรบดีมีกำลังนะคะแล้วก็เสาเนี่ยมันเล็งกับศุกร์ เป็นคู่ทุกข์นะคะเป็นคู่ทุกข์แต่ในวินาศ เขาบอกว่าจะต้องแบบว่ามันแปลกอย่างหนึ่งจริงๆแล้วว่าต้องต้องไปต่างประเทศแหละมันถึง ช่วยลดหย่อนผ่อนคลายตรง วินาศตรงนี้ได้นะคะ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าใน หลังวันเกิดเขาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ย เขาคนเขาเกิดวันอังคารนะคะพฤหัสเป็นสีที่จริงเขาจะมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะตลอดอย่างเงี้ยซึ่งพฤหัสเป็นสีแต่เป็นประเนาะ บุตร บริวารลูกน้องบริวารมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ แล้วก็ พฤหัส หลังวันเกิดเป็นกาลกินีจร ซึ่งอยู่ในเรือนกัมมะนะคะทำให้เกิดความเสียหาย พื้นดวงเขามีมฤตยูกับ อังคารอยู่ นะคะเป็นดาวคู่สงคราม แล้วก็เป็นดาว ที่มีเรื่อง ทำให้เกิดปัญหาต่างๆในการทำงานตลอดเวลาเพราะอยู่ในเรือนกัมมะนะคะ แล้วก็ เนี่ยในนวางอังคารก็เล็ง ก็แหล่งดาวเสาร์นะคะเป็น แล้วก็อังคารอยู่กับพุธนะคะในระหว่างเนี่ยเขาเรียกว่าคำพูดคำจาทำให้มีปัญหาทำให้เกิดการทะเลาะทำให้เกิดความขัดแย้งมีการทะเลาะเรื่องการงานเรื่องภายในครอบครัวก็มีปากเสียงกันอยู่นะคะทั้งภายในครอบครัวญาติพี่น้องนะคะแล้วก็เรื่องการงานนะคะที่ทำให้เขา มันมีเรื่องการประทะตลอดเวลาทั้งคำพูดคำจาหรือว่าคำการเจรจาการ ที่จริงมันเป็นดวงที่เกิดอุบัติเหตุนะแต่ ในเรามาดูบั้นปลายที่จริงเขาอยู่ในช่วงบั้นปลายแล้วดาวอังคารอยู่ใน กัมมะนะคะ อืมอังคารอยู่ในกัมมะอังคารมาจาก ดาวสหัชชะ เดินทาง มันงานต้องเกี่ยวกับการเดินทางมากกว่า นะงานต้องเกี่ยวกับการเดินทางการเงินมีการพลิกผันได้มาก เวลาได้ก็ได้มาเป็นก้อนใหญ่เวลาเสียก็เสียก้อนใหญ่ นะคะ ตรงนี้ก็เนี่ย บั้นปลายเนี่ยหกเจ็ดก็ยังอยู่ในวินาศอยู่มันก็ทุกเรื่องการต่างประเทศนะคะไปอยู่ต่างประเทศเขาก็อาจจะไม่ได้มีความสุขมากเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขามีเกตกรมลัคนาเขานะ อันนี้คือช่วยเขาได้นะ ถ้าเขากลับมาสวดมนต์ไหว้พระหรือว่าอะไร เออข้อ แต่พฤหัสเขาเป็นประไง อ่าเขายังมีตำแหน่งอยู่นะพอบั้นปลายอ่ะเขายังมีอำนาจมีอะไรอยู่เพราะว่าอาทิตย์เป็นมหาจักร นะคะ แล้วก็ช่วงเนี้ยที่บอกว่าพฤหัสเป็นประ ทำให้เขา ไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนมีปัญหาเรื่องการงานมีปัญหาเรื่องคู่ครองด้วยมีปัญหาเรื่องคู่ค้านะคะมีปัญหาภายในครอบครัวนะคะมีการทะเลาะผู้ใหญ่ไม่ค่อยให้การสนับสนุนและมีปัญหากับผู้ใหญ่นะคะซึ่งเขาก็ เอ่อมันเขา พฤหัสเป็นประตั้งแต่พฤษภาแล้วก็ทีนี้มาเปลี่ยนเป็น ทักษะเป็นกาลกินีจรอีกมันเป็นประมันก็ไม่ค่อยผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนไม่เต็มที่อยู่แล้วนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพอมาเปลี่ยนเป็นกาลกินีจรเนี่ย อันนี้เหมือนช่วยอะไรเขาไม่ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวพอมาเป็นกาลกินีจรเดี๋ยวมาเขาพฤหัสเดินไม่ดีมาอยู่มาอยู่ตรงเนี้ย มีมาตรฐานสูงด้วย มันก็จะเกิดการ มีปัญหาทั้งเรื่องผลประโยชน์ขัดเรื่องผลประโยชน์นะต้องระมัดระวังนะตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้เขาบอกแล้วว่า เนี่ยคู่ศัตรูมีเป็นเกษตรบดี เขาจะมีกำลังมากกว่าแล้วก็เสาก็เดินไม่ดีนะคะก็อยู่ได้ไม่นานนะคะเอาง่ายๆก็ เขาน่าจะ อ่าติดคุกไหม ติดคุกไหมก็ต้อง อืม ติดคุกไหมหรอพฤหัสเป็นกาลกินีจรน่ะ เขาคงไม่ยอมติดคุกหรอกมึง ราหูเล็งลัคนา คิดว่าไม่ติดคุก อันนี้ดูจาก ราศีจักรเนาะพอดีมันไม่ได้ตอนผูกลัคนาต้องดู ต้องดูฤกษ์ สักนิดหนึ่งแต่ว่า น่าจะไม่ติด น่าจะไปมากกว่า ออกต่างประเทศ อืม แต่ว่ามันมัน เสาร์กับ แต่ว่ามันอยู่วินาศกับอริอ่ะ ก็มีโอกาสอยู่นะ แต่เดี๋ยวเสาร์มันอยู่ถึงอยู่อริเดินไม่ดีถึงประมาณต้นปีก็ไปแล้วแต่ว่า อยู่เขาคงอยู่ไม่ถึงต้นปีอะ เดือนเดือนนี้จะอยู่ถึงหรือเปล่าเดือนนี้ก็ไม่น่าจะอยู่ถึงแล้วเปล่าเดือนสิงหาเนี่ยสิงหากันยาเนี่ยก็น่าจะไปแล้วแหละ เสาร์มันเดินไม่ดีเสาร์มันเดินไม่ดีมันเดินพักเดินมน แล้วยังไงอ่ะ เสาร์มันเดินไม่ดีแล้วมันอยู่ในอาริ พอพอเสาร์มันเดินดีมันก็ไปอยู่ในปัตตานีมันก็เล็งลัคนาอยู่ดีก็มีปัญหาอยู่ดีนะคะเพราะว่า ดาวพฤหัสไม่ได้ช่วยเพราะดาวพฤหัสเดี๋ยวมันเป็นอุดปีนี้คือ คือดวงเขาไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่าพอดาวพฤหัสเป็นกาลกินีจรเนี่ย แล้วเสาร์มันพักแรงลัคนาด้วย มันเหมือนไม่ ขาดตัวช่วยอะค่ะ ขาดตัวช่วยอืมถ้าพฤหัสเนี่ยทักษะดีเขายังมีตัวช่วยอยู่แต่ตอนนี้เขาขาดตัวช่วย นะคะ อ่ะก็ ประมาณนี้นะคะก็เรามาอ่านดวงกันประมาณนี้เพราะว่า อันนี้ก็ดูดูดูลัคนาซึ่งมันอาจจะ ไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ก็บอกแล้วว่าไม่ชัดเจนเพราะว่าเขาบอกว่าลัคนาราศีกันก็เลยมาผูกเป็นลัคนาราศีกันแต่เวลาเกิดอะมันมันไม่แน่นอนไงว่าก็เลยตั้งลัคนาที่ราศีกันแต่ถ้าเวลาเกิดแน่นอนจะอ่านได้เยอะกว่านี้แต่รู้ว่าดวงดาวมันอยู่ตรงไหนก็อ่านก็อ่านเอาเพราะว่าเวลา เพราะว่ามันอาจจะมีการดวงดาวมันอาจจะเขาเรียกว่าดวงดาวในนวางกับเกรียงจักรอาจจะเปลี่ยนถ้ารู้เวลาเกิดที่ชัดเจนเราก็มาดูกันคร่าวๆนะคะเป็น เป็นแบบว่าเออมันดูว่ามันจะไปแนวไหนนะคะเป็นจะมีลักษณะไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะถ้าอยากสนับสนุนช่องนะคะสามารถกดปุ่ม Superthank หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปหรือกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe นะคะขอบคุณมากค่ะ